花の冠จะมาสอนวิธีการนี่นะคะ ถักเปียดอกคุโรบะนี่นะคะมันจะใช้สองเส้นนี่แล้วก็เอาเส้นนี้ทับแล้วก็หมุนวนนะคะ เกี่ยวเกี่ยวไปแล้วก็เอามากอดไว้แบบนี้นะคะ เห็นไหมกอดไว้แบบนี้ แล้วก็ทำสลับกันไปทุกคน นี่นะคะ แล้วก็เด็ดดอกมา แล้วก็มาทับบนเส้นที่เรากอดไว้เมื่อกี้นะคะ นี่เห็นไหมนะคะ แล้วก็กอดกอดเหมือนเดิม เกี่ยวมา นี่เห็นไหมคะ เกี่ยวมาระหว่างกลางดอกนี้ นี่นะคะ นี่แล้วก็จับ จับให้แน่น จับให้แน่นแบบนี้นะ แล้วก็ดอกใหม่มาค่ะ ทับลงไป ทับไป ทำเป็นชั้นๆแบบนี้ ทำเป็นซ้อนแบบนี้ไปนะคะทุกคน นี่เอามาใส่ระหว่างเกี้ยวระหว่างกลางแบบนี้นะคะ เห็นไหมอืมก็หนีบไว้ หนีบไว้นะคะ จับไว้ แล้วดอกช่อใหม่มาทับต่อไปนะคะ ก็เกี่ยว เกี่ยวขึ้นไป แล้วก็เอามายัดตรงระหว่างกลางนี้ นี่แบบนี้นะคะ นี่เห็นชัดไหมอืมทำแบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่เห็นไหมนี่นะคะ แค่นี้เองนะคะ ไม่ยากนะ เกี่ยวแบบนี้ นี่นะคะ เห็นไหมนี่ทำแบบนี้เรื่อยๆ นี่นะคะ ก็เกี่ยว แบบนี้นะคะ แล้วแต่ถ้าเราชอบแบบชั้นเดียวก็ นี่ไปเลย ไม่ต้องทำแน่นนะคะ ถ้าอยากได้หลายๆชั้นสวยๆก็ นะคะ นะคะ เอาเกี่ยวไปข้างล่าง เกี่ยวไปข้างล่าง เสร็จแล้วขึ้นมาตรงหว่างกลาง แบบนี้นะคะ เห็นไหม เข้าใจไหมเอ่ย อืม นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ มากอดไว้แบบนี้นะคะ ทำสลับไปเรื่อยๆ ทำมงกุฎดอกไม้ให้เด็กๆนะคะ อืม นี่เห็นไหมคะทุกคน กอดแบบนี้นะ ทำสลับไปยาวๆเลยนะคะทุกคน ทำสลับไปเรื่อยๆ เกี่ยวแล้วก็กอดไปสลับแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ สวย สวยมากเลย พอเราจะพอแล้วนะคะ เราก็ เอามามัด นี่นะ ค่ะ เราก็เอาเส้นนี่นะคะ มัด อ้อมไว้แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป ไหนตรงไหนก็ได้นะคะ สอดเข้าไป นี่นะ สอดเข้าไปเก็บนะคะทุกคน นี่นะคะ สอดเข้าไปเก็บ แบบนี้นะคะ นี่คุณก็จะได้ช่อดอกไม้สวยๆ นี่ ทำยาวๆก็จะทำเป็นมงกุฎได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม นี่ นี่ อันนี้เราทำยาวๆ แล้วก็ทำเป็นมงกุฎ แล้วก็อันนี้เป็นช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้ให้คุณนะคะ อืม ช่อดอกไม้สวยๆ อืม เห็นไหมคะ สวยมาก นี่เราก็ทำเป็นอย่างนี้ โอ้ นี่ร้อยเป็นยาวเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะทุกคน นี่ แล้วก็ไปสอดมัดไว้ นี่นะคะ นี่ ว้าว สวยงามมาก นี่ นี่ก็ สวยมากเลย เห็นไหมคะ ไม่ยาก อืม ว้าวว้าว นี่เอาไปให้ลูกสาวนะคะ ไปให้เด็กๆ อืม เด็กกิมาสตา ไม่ยากนะคะ เห็นไหม ว้าว หญ้านี่ ดอกหญ้า ดอกหญ้า